มาสวยงามโอ้โหจับตาดูช็อตนี้ครับทุกคนจับตาดูช็อตนี้ ปึ้มมา50,000ในสัตว์ไหลต่อไปอีกไหลต่ออีกตรงนี้ ปึ้มมามัน120,000เย็ดแม่ก็มาอยู่ว่า โอ้
คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่เติมมาเต็มกราฟควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมว่ากราบสวัสดีทุกคนด้วยวันนี้เราอยู่ช่อง เต็มกราฟ channel กันอีกเช่นเคยนะเพื่อนมาลุยเลยแล้วกันนะ ช่วงนี้ทอมาแรงนะครับขอจัดทอยาวๆเลยแล้วกันนะเพื่อน ทุนมาวันนี้ที่ 1,000 บาทนะครับกด bet 20ไปเลย ไป bet ซาวรู้จักปะ bet ซาวอ่ะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะทุกคนนะ ไป มาหนึ่งก็จัดเลยแล้วกันไม้ 1,000 หน่อยเฮียไม่ต้องพูดเยอะ โอ้ ขออภัยด้วยนะทุกคน ขออภัยด้วยขออภัยด้วย โอ้โหเกือบดำไม่มีคำว่าดำสำหรับกูหรอกไอ้เฮียกูอะเขียวผ่านตลอดไอ้สัตว์ เขียวผ่านตลอดไอ้สัตว์รู้จักเป้า เขียวผ่านตลอดขอเขียวหน่อย ขอเขียวหน่อย ต้องงี้ รู้เรื่องทุกคน ไม้แรกนะครับไม้แรกไม้ 1,000 มารอดูกันเลยจะปังหรือเปล่านะ ไป ได้ยินข่าวว่าช่วงนี้แตกหนักเหรอขอลองหน่อยดิ ทอกระดอกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยทอกระดอก เฮ้ยค้อนมารู้เรื่องกับเบื้องแตก ช็อตนี้ค้อนมารู้เรื่องกับเบื้องแตกไอ้สัตว์ไหลต่อ แบบนี้ก็ไหลต่อดิครับไอ้เหี้ยรู้เรื่องครับผมได้ combo ค้อน3ที ได้ combo ค้อน3ทีแบบนี้ก็รู้เรื่องไปเด้ 2,100 ครับผม epic win ไปแล้ว ก็ไม่ได้ act หรอกนะ ก็ไม่ได้ act เท่าไหร่หรอกนะ ชื่นใจจริงเลย น้ำมันหวานนะชื่นใจนะ ไปดูเกมกันต่อแล้วกัน คูณ15ครับผม combo หน่อย เอาหน่อยดิ เอาหน่อยดิโอ้โห แม่งไม่ combo เลยวะไม่ combo เลยวะไอ้เหี้ย อ๋อฮอ จ่ายกูเทียวแล้วก็แม่งไม่ combo ให้กูเลยหัวจะปวดเลยครับผม เหลืออีก10หมุนนะทุกคนนะ10หมุนคูณ9จังหวะนี้ว่ายังไง ว่ายังไงว่ายังไง ไหลต่อได้ไหมสวยเลยเพื่อนสวยเลยเพื่อน มีต่อไหม combo หน่อยดิ จัดหน่อยดิเพื่อนเออนั่นแหละ ไหลไปต่อไหลไปต่อก้าวมาช่อง3นี่เนี่ย ไม่ต้องพูดเยอะก้าวมาช่อง3ได้ไหม เราไม่มาว่ะ6หมุนสุดท้ายครับผม ใจอีกน้อยก็อีกนิดหน่อยก็ยังดีนะเพื่อน อีกนิดอีกสักนิดอีกสักหน่อยก็ดีนะ ไอ้เหี้ยนี่แม่งเล่นไม่จ่ายเลยโอ้โห โอ้โห ให้ทีเดียวเราก็ไม่ให้อีกเลยเอ้ยสวยดอกนี้เต็มแผงไปดิ10ช่อง2ต่อได้ไหม โอ้ยเสียดายไม่มี10ช่อง2นะครับ อยากสูบบุหรี่จ้า หมุนสุดท้าย สรุปไม้นี้เราซื้อไป 1,000 นะครับได้มาทั้งหมด 3,000 กำไร 2,000 ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็ถือว่าโอเค ไม่ได้แย่ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ จัดต่อเลยปะล่ะ จัดต่อเลยปะล่ะทุกคน จัดต่อดิรออะไรอ่ะ bet 100ดิครับผมมา bet 100 auto spin 30หมุนเดี๋ยวมารอดูกันเลย ถ้าเข้าฟรีมาบอกเลยรู้เรื่องแค่นั้นแหละ มีอยู่2อย่างทุกคน การพนันมีอยู่2อย่างไม่ได้ก็เสียนะครับ แค่นั้นแหละ เป้าหมายเราวันนี้เราตั้งไว้ที่ 10,000ก็พอเพราะว่าทุนมา1,000ไง ส่วนจะได้เยอะกว่านั้นไหมก็ ถือเป็นเรื่องของโชคชะตาแล้วกันนะ สวยงามครับผม ไอ้เหี้ยแก่ไปสวยเหี้ยหู combo อย่างสวย combo อย่างสวย ความยิง 4-5 พันก็ควรพอนะทุกคนนะสำหรับ ทุกคนนะแต่ว่าผมไม่พอไงผมโลภไงผมขอโลภหน่อยผมขอโลภหน่อย เอาอีกดิ จัดให้หน่อยดิ จัดให้หน่อยดิเพื่อนจัดให้หน่อยดิเพื่อน จัดหนักๆดิเพื่อน สวยงามเลยคิวมา นั่นแหละ combo ไป โอ้โห แม่งไม่เฟี้ยว แม่งไม่เฟี้ยว เอ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ย bet 100เข้าฟรีทุกคน ผมไม่ปั่นนะทุกคนนะของฟรีผมจะไม่หมุนนะครับไอ้เหี้ย โอ้โห นึกว่าจะหมดละ เข้าฟรีมาแบบงงๆครับผมมาดูกันว่า bet 100 free spin bet 100จะจ่ายเท่าไหร่นะทุกคนนะผมไม่กดหมุนเลยผมกลัวมันลงดำไง เดี๋ยวมารอดูพร้อมกัน แม่งให้ spin น้อยเลยได้แค่10 ทีนะครับผม น้อยเกินเพื่อน combo หน่อยสวย ไหลไป ไหลไปสวยงามครับผม กูจะได้เห็นค้อนไหมเนี่ย10 ทีกูเนี่ย ผมกลัวผมไม่ได้เห็นค้อนอะดิทุกคน free spin 10 ทีแม่งค้อนไม่มาชัวร์เลย ไอ้เหี้ยเอ้ย bet 100นะเว้ยมึงจ่ายเยอะเลยดิวะโอ้โห bet 100มึงจ่ายแค่นี้อ่ะ จ่ายแค่นี้จริงเหรอเพื่อนค้อนมา พลังแห่งค้อนโอดินจงมาเอช่องสอง เอ้ยค้อนมาว่ะสวยสวยงามตามท้องเรื่องครับผมช็อตนี้ว่ายังไง ปึ้มมัมโอ้โหได้ตัวถูกไอ้เหี้ยค้อนมาตัวถูกกับเจนะครับผม ได้2,800โอ้โหแม่งไม่มี combo ดูมันทำดิ ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็นค้อนไหมครึ่งนึงเห็นค้อนไหมครึ่งนึงอยู่นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไหลมาเพื่อนไหลมาสวยงามโอ้โหจับตาดูช็อตนี้ครับทุกคนจับตาดูช็อตนี้ ปึ้มบัม50,000ในสัตว์ไหลต่อไปอีกไหลต่ออีกตรงนี้ ปึ้มมามัน120,000เนี่ยแม่ก็มาดิว่า โคตรสุดทุกคนเฮีย โอ้พูดอะไรไม่ออกเลยครับ บอกเลย พูดอะไรไม่ออกเลยครับ Epic win ครับผม โอ้ เฮีย เป็นไปได้ไงวะ 120,000 พอเลิกถอน